ผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทีคนะครับอ่าเมื่อเช้าลูกค้าเอาเศษทองแค่นี้มาขายนะครับ จริงๆไม่ได้เป็นเศษทองนะ มันเป็น เอ่อตลับทองเลี่ยมเลี่ยมพร้อมพระมา พระดูแล้วเป็นหลวงปู่แหวนไม่มีราคาไม่นิยมนะครับ แล้วก็หลวงพ่ออะไรอีกองค์นึงผมจำไม่ได้แล้วเออมันไม่มีราคาครับพระพระไม่นิยม ลลูกค้าบอกให้เช่าไปพร้อมเลี่ยมเลยได้ไหม จริง ๆ อย่างนั้นอ่ะ ร้านค้าร้านพ่อค้าทั่วไปอ่ะชอบเลยนะครับ เพราะถ้าการที่คุณเอาพระที่ไม่มีราคาแล้วก็มาเลี่ยมเก็บไว้อย่างเงี้ย แล้วลูกค้าจะขายพร้อมเลี่ยมไปลูกค้าเสียเปรียบร้านค้านะผมพูดตรงๆเลยไอ้เลี่ยมมารับรองตรงเนี้ย ให้ไม่กี่พันบาทหรอกนะ รับรองว่าร้านค้าซื้อไม่กี่พันบาท ลูกค้าเสียเปรียบล้านเปอร์เซ็นต์ผม การันตีเลย ผมบอกลูกค้าบอกพระมันไม่มีราคาครับนะตลับทองผมขอซื้อแต่ตลับทอง พระพี่เก็บไว้เผื่อพี่เอาไปแจกเผื่อพี่เอาไปปล่อยใครได้ เพิ่มมูลค่าให้พี่ได้อีกนิดหน่อยนะ พระมันไม่นิยมอะไรเลยไม่มีราคาอะไร ตลับทองผมแกะชั่งให้พี่ซื้อตามน้ำหนักเลยดีกว่า ให้พี่สบายใจว่าผมซื้อชัวร์และมาตรฐานนะครับผมนะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เลยดีกว่านะครับผมผมถึงบอกว่าการเอาตลับพระมาขาย ผมกล้าพูดเลยว่าผมซื้อดีกว่าร้านทอง ซื้อดีกว่าร้านค้าทั่วไปแน่นอน เพราะผมแกะชั่งให้ชัดเจนนะครับผมไม่มีมามั่วนอกจากพระมันมีราคาผมถึงจะซื้อพร้อมตลับนะครับผมผมจะบอกสบายใจได้เอามาขายกับเก่งบุรินทร์ทิกได้ราคาแน่นอนนะครับผมมีตลับทองเศษทองเยอะๆเอามาขายรับรองว่าได้ราคานะครับมีเอามาขายผมเก่งบุรินทร์ทิกได้เลยนะครับ